นี่ ตรงนี้ยังน้อยตรงนี้ยังน้อยยังไม่เท่าไหร่นะปีนี้มันค่อยดกนี่ค่ะ
ปีที่แล้วดกกว่านี้
เรามาเอาตรงนี้ตรงนั้นให้มาดาม เพราะยังไงมาดามก็ต้องเอาไปอยู่แล้ววันนี้ นี่ค่ะ นี่ ดูสิ ว้าย ขายเนี่ยมันชอบหัก นี่จ้ะ เจอสวยๆจนได้เนาะนี่เนาะนี่นี่ค่ะ เจอสวยๆจนได้ค่ะนี่ ไม่ใช่อะไรดอกใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อ๋อนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะนี่เห็นไหมสามดอกแรกที่ไปเก็บมานะคะนี่ สามดอกแรกจ้ะ ไม่ได้ขากล้องนะคะนี่ สามดอกแรกค่ะ นี่จ้ะสามดอกแรกโหใหญ่มากดูดิ ดูดอกนี้ค่ะนี่ หนักมากเลยดอกนี้ค่ะนี่จ้ะ แล้วนี่จ้า นี่จ้าสองดอก เจอไว้นี่ค่ะ เลยต้องวิ่งไปเอาเลยต้องวิ่งไปเอาไอ้นี่นะคะไป เอาไอ้กล้องมาจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะนี่เห็นไหมนะคะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อืมสะใจสะใจมาดูลาดเราไว้นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเก็บตรงนี้หรือจะไปเก็บ ตรงอื่นกันค่ะกับมาดามวันนี้นะคะ แล้วก็มีเห็ดตรงนี้มีเห็ดไอ้นี่ด้วยค่ะ นี่ จ้ะ เห็นไหมคะนี่ โอ้ยเดี๋ยวโดนมือโดนมือ นี่จ้ะนี่ นี่จ้าเห็นบ่ จื้อบ่นี่ อันนี้สวยๆนี่ค่ะ อ่ะ ก็เชื่อเจ้าป่าไงยังสั่งฝนได้แม่
เออ
ไม่เชื่อได้ไง
สั่งฝนห้ามตกอ่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ
เออ เออ
โอ้ดอกสวยๆเลยค่ะพี่น้องดูดู เพื่อนๆเจ้าป่าสั่งฝนได้นะคะ
อืม
สั่งให้ย้อนก็ย้อน
ห้ามตกนะ ห้ามตกนะ ถ้าตกแล้วจะป่าเปียกนะ
เปียก
อืม
เอาติ
อืม
นี่ข้างในนี่เนี่ยสวยสวย
โอ้ ย โอ้ สิ สิ
จ้ะนี่เนี่ยสวยๆเลย ขาก็สวยนู่นเลย
สิ
ข้างในนู่นสองดอก ที่ปีเขาก็เจอเหมือนกัน
อืม เจอเปล่า
เจอเก็บที่นั่น
อืม
เก็บที่นั่นแหละเขา อ๋อจ้ะ ใช่แล้วมันก็ออกอีกนะพี่
เดี๋ยวมันก็ออกอีก แม็กไปไหน
แพท นู่นแล้ว
เออแพท
นู่นแล้วแม็ก แม็กโอ้นู่นแม็กอยู่นู่นนะ
ไปเร็วแท้ แม่มึงเดินก่อนเจ้าป่าเลยนะ
นู่นจะไปเขาไปอยู่ทางนู่นชีอยู่ เขาไปชี
ระวังเห็บเด้อ
ระวังเห็บเด้อเขาว่าไอ้เจ้าป่าขึ้นหรือลง
เดินขึ้นไปก่อน
เขาบอกขึ้นก่อนแล้วค่อยลงเขาว่าอย่างเงี้ยอยู่กันเป็นครอบครัวเลยจ้าพี่น้องจ๋า เพื่อนๆโอ้ยดู นี่ค่ะ โอ้โหสวยสวย เอาไปตัวนี้ นี่จ้ะ นี่อันนึง อีกอันนึงนะคะ นี่ค่ะ สวยบอโอ้โห ไม่รู้อะไรมันเอาไปกินนะคะ มีดอยู่ที่พี่ขวัญ นี่จะอยู่เป็นครอบครัวเลยค่ะดูดูดูโอ้ย อยู่กันเป็นครอบครัวเลยค่ะดู โอ้ยจะถ่ายรูปกัน อยู่กันครอบครัวเลยค่ะตรงนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังกินเลย กรบนะคะ นี่ดอกนึงค่ะ นี่จ้ะ กบกบ เอาเฉพาะดอกสวยๆนะคะนี่ เดี๋ยวต้องพามาดามเดินหาแล้วค่ะออกแล้วค่ะนี่เดี๋ยวซะ ว้ายหล่น นี่จ้ะ เดี๋ยวเอามีดเลยนะคะ อันอย่าไปโดนอันเล็กนะ นี่ค่ะ โอเคจ้ะ เก็บกันเลยค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะเดี๋ยวเริ่มจากข้างล่างนี่ก่อนค่ะ นี่จ้ะ ฟินฟินฟินอีกแล้วค่ะ เจ้าของบ้านใจดีนะคะ นี่จ้ะเมื่อคืนฝนตก อมน้ำเลย เห็ดมันจะก็จะอมน้ำนะนะฝนมันตกเนาะ จ้ะ นี่จ้านี่จ้า ฟินฟินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ฟินฟินอีกแล้วจ้าพี่น้องปังป่าย พี่น้องปอมป่าย ปอมป่ายในภาษาลาวแล้วนะ แปลว่าพี่ปานาอามั้งเห็นก็ว่านะ ไอ้น้องสามว่า พี่น้องปองป่ายปองป่ายแปลว่า ป่านาอาหรือไงนี่แหละ เลียนแบบเขาไม่ดี <laughs> ฟินฟินค่ะ นี่จ้ะโอ้ย สวยสวยสวย กำลังอ่อนๆอยู่เลยนะจ๊ะเนี่ย กำลังอ่อนๆอยู่เลยจ้าดีนะไม่ เขาไม่ไออารมณ์ไม่ดี มาเจอ วันนั้นโอ้โห คุณป้าจ๋าคุณป้าธรรมดาใจดีมาก ให้เก็บทุกปีแต่ปีนี้สงสัยโดนโควิดแล้วอารมณ์เสียคุณป้าจ๋าน่ะ โอ้โหแล้วบ้านแกมีแต่เห็ดเต็มไปหมด เต็มหมดจริงๆบ้านเขาอะเนี่ยนี่ แต่ปีนี้ไม่ให้เก็บ สงสัยไปตอนอารมณ์ <laughs> อารมณ์ไม่ดี เลยคุณป้าบอกไม่ให้เก็บนะ ธรรมดาคุณป้าใจดีมาก ให้เก็บทุกปี แล้วก็เห็ดเยอะมากบ้านเขาอะ ปีนี้เป็นอย่างโอ้โห ทำคลิป ทำคลิปแล้วไม่ค่อยได้เก็บเห็ดเลย จ้ะ อุ้ย นี่สูงเลยเดี๋ยวข้างบนนั้นต้องเอาไม้สอยเอานะคะ ไปต่อฝั่งนู้น ต่อฝั่งนี้กันค่ะมาต่อฝั่งนี้กันค่ะ จ้ะ อ่อนๆเลยนะคะเนี่ย อ่อนๆเลยค่ะเนี่ยจ้ะ ยังอ่อนอยู่เลยนะคะ เก็บใช้นิดอาจจะอาจจะไม่ดีค่ะเพราะว่า มันโดนฝนโดนฝนนะคะ เนี่ยสีอันนี้หมดละสีซีดนะคะ แต่ก็ยังอ่อนอยู่นะคะ สีมันสีเฉยๆเพราะมันโดนน้ำมันโดนน้ำโดนหิมะจ้ะ จ้ะ อันนี้ต้องเหยียบ นี่จ้ะ ใกล้ถนนเลย จ้า เจอตรงไหนก็จอดเจอตรงไหนก็จอดไปเรื่อยเนี่ยค่ะ จ้ะ จ้า มาเก็บกันเลยค่ะยังสวยๆอยู่นะคะ นี่ เจออยู่ข้างทางนี่แหละจ้ะ โอ้ไม่ได้มีดมาเนาะ มีดได้มาหรือเปล่าไม่รู้สงสัยจะลืมอยู่บ้านนะ จ้ะ สวยๆค่ะ อิโดกิอิโนกิ มีประโยชน์หลาย ไปล้าง สารพิษในตัวนี้เน่าแล้วค่ะเสียดายเลย อันนี้เน่า ข้างบนยังเล็กๆๆๆๆอยู่เลยนะ ต้องเอาเลยล่ะค่ะเพราะอยู่ไกล เอ้ยเอ้ยไม่ได้อยู่แถวนี้มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย มาจากอีกที่หนึ่งของ บ้านพี่สาวเลยอ่ะคนละที่เลยจ้ะ นี่จ้ะ อยู่คนละทางเลยค่ะ เดี๋ยวให้เป็นเชื้อมากค่ะโอเค ลองไปดูใหม่เนาะ นี่เป็นยังไงเนาะดอกนี้นี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะจ้านี่ นี่จ้ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะนี่ นี่จ้ะโอ้ย ปาดไอ้นั่นเกินสั้นเกิน ไม่เป็นไร มันเป็นเชื้อต่อไป นี่จ้ะ โอ้ยขอโทษนะคะ ดำก็ มีเน่าด้วยนะคะ อันนี้เอาไปตัดที่บ้าน โอ้ยลมแรงแท้ ลมแรงจ้าเพื่อนๆหาอยู่ข้างถนนนี่แหละจ้ะ <laughs> ไม่กล้าเข้าป่าหรอกดูดู หาอยู่ที่ข้างถนนนี่แหละ นี่ รถก็ไม่ค่อยมีวิ่งอะไรทางนี้ ดูนี่จ้ะ ดอกนี้สวย โอ้โหสวยมากนี่ นี่จ้ะโอ้ย แน่นด้วย อืม
อะไรน่ะ
ได้ละ
อ๋อเศษไม้
ตกใจ
นึกว่าไอ้นี่แต่ว่าจะได้ดีไหมเนาะพี่พร
นั่นน่ะสิเละ
ดูก่อนดูก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอยู่ในหลืบใหม่อะไหม เออได้ได้เราค่อยๆทำเนี่ยเห็นไหมโอ้ยเป็นฝูงเป็น
ได้ได้ได้ สวย
family เลย
เป็นพวงเลย
เป็น เออเป็นพวงเลยเป็นพวง ต้องค่อยๆค่อยๆอันนี้ค่อยๆเลย เออพี่น้องเอ้ยคุณนะ โอ
โอ้โห้
โอ้ยเจอพ่อด้วยเจ้าป่าอืม
ดูดู ว่าย ว่าย
<laughs> ดีนะใส่ถุงมือ
นั่นน่ะสิ
เจ้าป่าเจ้าป่า
เจอเจ้าปลาด้วย
อืมเละกับเสียจังไรเด้อพี่น้อง
เนาะ
สวยอยู่ได้ได้ใช้ได้
นี่
เนาะนี่
จ้ะ
สวยสวยสวย
มาดามแบตหมดแล้ว
อืม แบตหมดจ้ะไม่เป็นไร
โทรศัพท์หมด
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ช่วยช่วยช่วย
สวยเนาะ
จ้ะ
ฝูงหนึ่งพอดีนี่ <laughs> นี่
นั่น โอ้นั่น เจอเห็ดหน้าแตกนะคะ นี่ค่ะ อืมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเคค่ะเนี่ย นี่เนาะนี่ ได้ดูได้อยู่ได้อยู่ดูนี่ ได้อยู่ได้อยู่ เจอเห็ดเหลืองนะคะเพื่อนๆเห็ดเหลืองนะคะเห็ดเหลือง นี่ค่ะ ขาใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆดู ขาใหญ่มากค่ะมัน ใช่โอ้ยนี่ค่ะหัวหลุดนะคะ หัวหลุดแฟมิลี่ นี่ค่ะ มาดามมาตลอด เห็ดไอ้นี่ค่ะ นี่ อืมสวยๆน้องแพทอืมอย่างเงี้ยสวยเนี่ย
กล้าพี่จอยเพราะว่าเบิ่ง
หล่นตะกร้าจ้ะว้าย
มาเจอกันอีกแล้วค่ะ
เบิ่งกอ เบิ่งกอนี่ของเราที่เรานี่เพิ่นใหญ่เต็มที่นี่เบิ่ง
มาเจอกันอีกแล้วกับขอนสนนะคะ
เบิ่งเบิ่งลำ อันเบิ่งลำต้นเด้อใหญ่ซ้ำนิ้วโป้มือเลยจ้ะ
เนาะ
ใหญ่อีหลี
โอ้
อ้าวยื่นมือออกมาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
วันนี้ก็ต้อง ตัดเอานะคะเนี่ย
มาช่วยกันสกำเห็ดนะจ้ะเด้อ
เนาะปิดกล้องก่อนเสียงอันนั้นเข้ารถ
เพราะว่ามันเอาเด็ด
เสียงอันรถ
อัมบูลันซ์
มา
เสียงรถ
เนี่ยเนี่ยแพทว่าก็ใช่เนี่ยเขากำลังแตกขึ้น
จ้ะใช่
ใช่แน่นอนเนี่ย
เบิ่งจ้าปลูกพ่อบักโม่บักแตงตลาดหลวงออกเลย
คิดว่าใช่นะเดี๋ยวให้ใช่จริงๆพี่พร
ไงซ้ำหนึ่งมือหนึ่งชีวิต
จ้ะ
กำลังขึ้น
ใช่มันเห็นหมดเลยแม่นหมดเลยล่ะขึ้นอ้อม
เนี่ยนี่ก็เต็มเลย
แม่นนี่
เตา อ้อมเตาอ้อม
ออมเตาอะจ้ะ
เอาเต่า
ขึ้นอ้อมโต พ่อแม่พี่น้องจ้าขึ้นอ้อมเตาจอยก็บอกไปแล้ว
เอาเอาเก็บเก็บพี่จอยเอาเก็บ
เห็นเห็ดหลายมาเท่านี้มันก็เลยตื่นเต้นแม่พ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งนั่นจะฟิวคักหลาย
เก็บเก็บเก็บ
เจ้าบ่เก็บ
มาดามเห็ดจะแม่นเพิ่นซื้อวิตามินมาใส่เห็ดได้คักได้แน่เนาะเบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดเพิ่นเ
เออ
เรา
บิ่งเห็ดบ้านเพิ่น บ้านเห็ดบ้านจอยนั่นบ่ได้เซ็นกินวิตามินจ้ะอู้ปัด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 
เอาเอาเอากระตามาใส่
สวย
พ่อแม่พี่น้องมันขาเห็ด
ขา
เพิ่นเพิ่นน่ะซื้อวิตามินมาเลี้ยงเห็ดเพิ่นจ้ะเพิ่นอันเห็ดเพิ่น
โอ้
เราเก็บแล้วเราไม่ฟังเสียงแล้ว
น่ะได้วิตามิน เอาเลยจ้ะ
โมกูโมแตง
ใช่คุณแล้วก็ไปแล้ว
มามาเก็บเห็ดซอยแน่บัดนี้
แล้วบางเมียจะโจกคุ้มตาเอาเนี่ยล่ะนั่น
เออ
เนี่ยก็นั่งน้ำเด้อบัดนี้
งามขนาดงามเนาะ
เก็บเก็บ
ดูพี่พรสิ อู้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอ้
อืม
my god ไปกันเด้อไปเบิ่งกัน
ไปไปไป
พาพี่น้องไปเบิ่งกันต่อพุ่นก่อนจ้ะ
ไปโหลด เดี๋ยวข่อยสิเก็บใส่กระตาให้เองเด้อ
ตื่นเต้นคักหลาย จ้าจ้าเก็บไปเลยเอา
เออ
โลกกันนั่นนั่น
เออ
จ้ะสองคนเพิ่นผู้ละแก่ โอ้เสียง
นี่ค่ะเขากำลังสิกินพี่น้อง บ่แม่นแพทย์บ่ย่านเด้อแพทย์ก็ย้านย่านเด้อพี่น้องอู้พี่พรจ๋า
โอ้นั่นน่ะขาใหญ่มากอันนั้นนะจ๊ะ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ขายังไงที่เปียให้พี่ปีอ่ะ
จ้ะ
น้องแพทเออพี่ช่วยทำไอ้นี่นะทอดนะได้ไหม
ได้จะทำอะไรก็ทำเลย
เนี่ยเพราะว่าบ้านไม่ใช่บ้านพี่ไง
ทำไปเลยไอ้ แพททำบุญพอดีวันนั้น ที่ไปหาพี่พรอีกพรหนึ่ง
จ้ะ
ที่อยู่ใกล้ๆไปโอ้ยเบิ่งล่ำนี่พี่น้องอุ้ยพุ่นน่ะฟินคือเก่าเด้อพุ่นน่ะ พัดเฮ้ยโผโผแล้วบักโม่บักแตงแล้ว
ไปอันนั้นไว้ให้โตก่อน
จ้ะอันอันเล็กๆก็เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน
ค่ะ เก็บยากนะทีละต้นเพราะมัน
อืม มาจ้าอุ้ยพี่พร
เอ้ยทีละดอก เห็นไหมล่ะ
โอ้ยหนูใช้
มันยาก
สูตรพี่พร <laughs> ใส่สูตรพี่พรเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องจ้า
<laughs> นะคะ
งามคักหลายจ้า
หัวเห็นไหมหัวหลุดรึด
อือหือสุดยอดเลยจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะตั้งกล้องจักบาทก่อนนะจ้าเด้อ
หัวหลุดหมด หัวหลุดค่ะ
หลุดหัวหลุด ถ้าถ้าอย่างนี้นะ สู้ตายเลยเพราะว่ามันสวยเนาะ
จ้ะ นี่จ้า ถ้ามันไปถ้าเราไม่ไอ้นี่มันดินอะไรมันก็จะติดมาด้วยอ่ะนี่ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเนี่ยนะ นี่จ้า
มาจ้าบัดนี้ตั้งกล้องเก็บเลยจ้าบัดนี้
แบบนี้เลยจ้ะ
ว่าไงนี่จ้าที่จอยงัดขึ้นมาเมื่อกี้ เป็นวัน เกิดหลาย เฮ็ดอีหยังสั่งมาเกิดเป็นกลุ่มเป็นกอปานนั่น <laughs> คักค่ะเด้อจ้า เห็นบ่จ้าเห็นบ่นี่ สะอาดแห้งหลายจ้ะ
อืมสะอาดมากเลย
สวยสะอาดจ้าอืม
น่ากินเห็ดอันเนี้ย
เบิ่งนี่จ้ะคุณนะ
แตงเฮ็ดก็ได้ ฟังแต่เสียงมาดามเลยนะ
ฟังแต่เสียงมาดามมาดามเบาแวะๆมาละจ้ะ
โอ้โหโม่แตงโอ้ยพี่น้อง
เธอสาวเธอก็อ้าวอย่าทำลายจิตใจอีกแล้ว
แล้วเบิ่งจังนึงแล้วก็เห็นเห็ดเห็ดเข็มทองเนาะ
เบิ่งเบิ่ง อืม
เนี่ย
อืมดูนะ
ดมดูจักบาทดู ฟาดโถว่ะเฮ้ย โหดโหแล้ว หุ่นอ้อมคางอ้อมแอวอยู่
ไปก็พ่อแม่พี่น้อง
ไป
โอ้
จ้า
เฝ้าเก็บ
ย
ขอนี่ก็ว่าได้แล้วทุกคนคางอ้อแมวอยู่กอทั้งพุ่นแล้ว
เก็บพอ
สะอ่อน
นี่
ดีละอันต้นนั้นกับพากันเมื่อกินข้าวสัก
สะอ่อน อุ่นแล้ว
มือไม่เขามาเก็บไหมเพิ่นเด้อเพิ่นโหดโหเนาะเอ้ย
นี่ จ้ะ
แม่น
นะ
นี่จ้ะ
อุ้ยสะอ่อนเฮ็ดสะอ่อนเฮ็ด
นี่นี่อันนี้สิเอาอยู่บ่เอาโลดเอาบ่
เอาหลวดดิ
แต่ว่าอยู่หุ่นกับคัก
นั่น